Frederic ส่งจดหมายผ่านทีมกฎหมาย หลังสื่อฝรั่งเศสลงข่าวเชื่อมโยงกับลิซ่า ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเฟรเดริก อาโนทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก หรือ ซี อี โอ หนุ่มแห่งนาฬิกาแบรนด์หรูแท็กฮัวร์และศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิสาถูกเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ฝรั่งเศสเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อเฟรเดริกกำลังคบหากับลิซ่าแบล็คพิงค์โดยในเนื้อหามีการพาดพิงถึงชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ รวมถึงการวิเคราะห์แรงจูงใจทางธุรกิจและภาพลักษณ์ของครอบครัวตระกูลอาโน ล่าสุดฝ่ายกฎหมายของเฟรเดริกได้ส่งจดหมายถึงเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อความดังกล่าว เพื่อยืนยันจุดยืนในเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัว ทีมกฎหมายของเฟรเดริกระบุว่า บทความนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างชัดเจน และไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสาธารณะ พร้อมย้ำว่าตามกฎหมายฝรั่งเศสมาตรา เก้า ของประมวลกฎหมายแพ่ง ได้คุ้มครองสิทธิของบุคคลทุกคน ให้ได้รับความเคารพต่อชีวิตส่วนตัว โดยไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลสาธารณะหรือไม่ก็ตาม ทั้งยังได้กล่าวเตือนสื่อมวลชนว่า ควรตระหนักถึงขอบเขตของการนำเสนอข่าว